แล้วในในเรื่องของเซนส์ที่อาจารย์มีเลยที่อาจารย์คิดว่า สิ่งนี้แหละมันติดตัวแล้วมันทำให้เราเนี่ยเดินทางเหมือนผู้แสวงบุญนะฮะ
ครับ
ที่อาจารย์เป็นจนพอพอผมฟังจากอาจารย์เล่ามาเนี่ยในเรื่องของการดูหมอการไปพบคนการที่จะไปเจอตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ไปเรียนเนี่ยในศาสตร์ต่างๆมาเนี่ย
อือฮึ
มันต้องเหมือนเกิดจากบุญที่เราสร้างมาแล้วให้ไปพบเจอเนี่ย
ครับ
อะไรคือตัวนำหลักของอาจารย์นะฮะ
จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พาทำพิธีกรรมเนี่ยแหละ ท่านก็จะสื่อสารให้อาจารย์มองตำราออก ให้คิดโจทย์ออก ให้คิดโจทย์ว่า
แม้ว่าตำรานั้นจะไม่เคย
ครับ
อ่านออก
ครับ
ก็ทำได้
ทำได้
เขาจะแปลมาให้เราเหรอครับ
เราจะมีความรู้สึก
เดี๋ยวนะอาจารย์ผมผมเนี่ยพยายามฟังอยู่ว่า
ครับ
ไอ้สิ่งที่อาจารย์ทำมาทั้งหมดตอนแรกที่เราเกริ่นมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้อาจารย์เลิกหมดแล้ว
ครับ ครับ เอ
ดูฮวง่จุ้ยอย่างเดียว
อ ยังไม่ถึงกับเลิกสนิท เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีต่อให้ฟัง
อ่า
อืม
ทีนี้มาเรื่องนี้ก่อน
ครับ
Facebook อย่างนี้ใช่ไหม มีระบบ เอ ไอ เจ้ากรรมนายเวรก็มีระบบ
อ่าฮะ
เอ ไอ
เขาเรียนรู้จาก Facebook
เวลา คุณชอบอะไรอยากได้อะไร
ครับ
ไม่มีทางสำเร็จ เพราะเขาอยากให้คุณทุกข์
อืม
เวลาคุณเกลียดคุณกลัวอะไร คุณจะเจอสิ่งนั้นเสมอ
ครับ
นี่แหละคือความทุกข์ที่เขาอยากเสพจากคุณ คือเจ้ากรรมนายเวร
นี่คือ
อืม
เขา
ระบบ เอ ไอ ของเจ้ากรรมนายเวร
ใช่ครับ เขาก็จะตามติดเราไปเสมอ
อือฮึ
แก้ได้ไหมอ่ะแต่อาจารย์บอกแก้ไม่ได้แต่
ก็ แก้แก้ได้ด้วยตัวเราเอง
ในฐานะที่อาจารย์แก้ไง
คือ
อาจารย์ช่วยได้ไหมอ่ะแบบ ด้วยตัวเองมันแก้ไม่ได้
ช่วยชี้ทางชี้ทางเดินได้ใช้บอกวิธีการได้
อ่าฮะ เอาแล้วอย่างนี้อาจารย์ไปล่วงล่วงล้ำกรรมของเขาหรือเปล่า
ไม่ล่วงล้ำครับ
การชี้ทางแบบนี้
ชี้ทางก็คือว่า คุณกลับบ้าน คุณไปเจริญสติ คุณดูลมหายใจ
อ่าฮะ
หายใจเข้าให้เรียบร้อยค่อยพุทก็ได้
ครับ
อืม
ออกจนเรียบร้อยค่อยโท
อืม
อย่าไปท่องพุทโธพุทโธอย่างเงี้ย ก็คือท่องแล้วก็ง่วงหลับ
เร็วไป
รู้สติเข้าสุดแล้วพุทออกสุดแล้วโธ พอหลงไปเรื่องอื่นกลับมาพุทโธต่อ
อือฮึ
พอปวดขาปวดแข้งไม่ขยับตัวกลับมาพุทโธ มันมีแค่ปวดกับคิดร่างกายมนุษย์มีแค่นี้
อืม
แล้วทีนี้แล้วคุณจะพ้นพบพลังงานบางอย่างก็คือดวงธรรม แสง
ดวงธรรมสามารถเอามาใช้อะไรได้บ้างอะครับ
ดวงธรรมเป็นเรือลำหนึ่งที่สามารถทำให้เราข้ามวัฏสงสารได้ การที่เราจะขึ้นเรือลำนี้ได้ คุณจะมีเจ้ากรรมนายเวรมาขวาง เจ้ากรรมนายเวรจะขวางไม่ให้คุณขึ้นเรือลำนี้
อือฮึ
เพราะถ้าคุณขึ้นได้เขาก็จะไม่ได้มาจองกรรมจองเวรคุณแล้ว
ครับ
เขาจองคุณยังไง คุณทำบุญร้อยบาท เจ้ากรรมนายเวรเอาเก้าสิบบาท
อือฮึ
คุณเหลือสิบบาท คุณแผ่เมตตาให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเหลือสองบาท
อืม
ถึงมาบ่นกันว่าทำบุญไม่ขึ้น
อืม
เพราะว่าเขาก็จะจองอยู่อย่างนี้ เขามีสิทธิ์โดยชอบธรรม เพราะเราเคยไปทำเขาไว้
อืม
การที่จะปลดให้ได้ก็คือพอได้ดวงธรรมแล้ว มันดวงธรรมเนี่ยจะ
มูลค่ามันเยอะกว่า
ใช่ครับจะปลดโซ่
อืม
ทำบุญด้วยลมหายใจตัวเอง
อืม
ไปปลดเจ้ากรรมนายเวรของเราเอง
อืม
อาจารย์กำลังจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถปลดได้เพราะถ้าเรา
ครับ ปฏิ
มีปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมเจริญสติอยู่เสมอ
แล้วได้ เห็นธรรมนั้น
ครับ
ก็จะปลดล็อก
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
ทีนี้พอการปฏิบัติธรรมทีนี้เริ่มยากแล้ว
อืม
เป็นความยุ่งยากในชีวิตแล้ว
ยากที่สุดใช่
ไม่มีเวลา
ครับ
การปฏิบัติธรรม โลกแห่งการหลับตาแค่นี้เอง แต่ชีวิตจริงคือโลกแห่งการลืมตา
หลับตา
หลับตาคือ
หลับตาแล้วเจริญสติตัวเองแค่นี้ก็ได้ทำแล้วเหรอ
ก็หาที่
นอนไปก็ได้อย่างเงี้ยเหรอครับแล้วหลับตาแต่ไม่ได้หลับนะแต่ตั้งสติก็คือการทำได้แล้ว
ลืมตาก็ทำได้ โลกแห่งการลืมตาสำคัญกว่าหลับตานะครับ พอมีปัญหาเข้ามากระทบคุณเอาปัญหาเนี่ยมาเป็นความทุกข์เนี่ย
อ๋อ
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรรู้ว่าไอ้นี่ปัญหาเจอก้อนนี้ทุกข์ก็โจมตีด้วยปัญหานี้ตลอดแต่พอคุณ
อืม
อืม
รู้ว่าปัญหานี้ฉันแก้ไม่ได้ฉันวางดีกว่า
อืมเดี๋ยวมันจะหายไป
เขาก็ไม่ทำแล้วหายไปเอง คุณจะคุณจะคิดอยู่เสมอเอ๊ะงั้นช่างมันเถอะพอช่างมันทีไรปัญหานี้มันมีทางออกทุกทีไปสังเกตดู
อืม นั่นแสดงว่าแบบนี้สิ่งที่อาจารย์กำลังพูดหรือว่ากำลังแบบว่าทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นเนี่ยในสิ่งต่างๆเนี่ย ก็คือมันเป็นสิ่งที่ติดตัวอาจารย์ก็คือการปล่อยวางและละทิ้ง
ครับ
มันเกิดจากอะไรครับเกิดจาก
ใช้ ใช้ใช้ปัญหา
ตัวอาจารย์ ได้ไปเขาเรียกว่า ศึกษาหรือว่ามันเกิดจากนิมิตภายใต้จิตใจเนี่ยที่สั่งและควบคุมเราอยู่แล้ว ว่าเราต้องเป็นผู้ให้แล้วก็ไม่คิดในสิ่งอื่นๆเลย
ใช่ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสอนอีกสอนวิธีการปฏิบัติทำแบบนี้ลักษณะอย่างนี้เพราะว่า
การสอนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์ได้รับมาเนี่ยมันมีในรูปแบบไหนบ้าง มาในนามความคิดหรือว่าการแยกร่างปล่อยวางให้อาจารย์เนี่ยอยู่นิ่งที่สุดแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเข้ามาดำเนินการในการปฏิบัติการในการช่วยเหลือคน
ไม่ครับพอปฏิบัตินั่งสมาธิไปแล้วเราในจิตเราจะเห็นท่านท่านก็จะบอกมาสอนวิธีการว่าทำอย่างนี้ลักษณะแบบนี้
ครับ อือฮึ
แล้วก็จะเริ่มรู้เอง
และการที่อาจารย์เข้าไปช่วยคนแบบนี้มีไหมในเคสต่างๆที่แบบ การทำช่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเห็นผลทันที ปัจจุบันในคนเราน่ะมักจะ บอกว่าฉีกถุงเติมน้ำสามนาทีกินได้เลยมีไหมฮะอาจารย์แบบนั้น
ถ้าคนคนเข้าใจหลักแล้วเอาไปใช้มีครับมีเห็นผลเลย
อืม
อันที่ถ้าถ้าพูดถึงฮวงจุ้ยหรือพิธีกรรมครับ
ฮวงจุ้ยด้วยและพิธีกรรมด้วยในสองรูปแบบที่อาจารย์ผ่านพ้นมา
ครับ ฮวงจุ้ยก็เคยเจอเคสหนึ่งเขาส่งข้อความมาหาอาจารย์ว่า เขา ทำรับสกรีนเสื้อกีฬา ซึ่งอาจารย์ก็บอกเขาว่า หลังจากวิเคราะห์ดูอาคารเขาแล้วทางดาวเทียมเพราะอาจารย์ดูทางดาวเทียมบ่อย พอเห็นแล้วก็บอกเขาว่าคุณนั่งทำงานห้องนี้ไม่ดีนะคุณออกมาพรุ่งนี้คุณออกจากนอกห้องเลยไม่ไม่อยู่ห้องนี้ออกมานั่งนั่งที่โล่งๆไม่ต้องอยู่ห้องแอร์แล้ว
ครับ อือฮึ
เพราะองศาร้านเขาดีมากอย่างนี้แต่เขาอยู่ห้องแอร์หันไปทางนี้ แล้วปิดห้องแอร์เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้กลายเป็นตรงนี้คือองศาไม่ดีแต่ว่าโล่งๆหน้าร้านเนี่ยคือองศาดี
อืม อืม
พอพรุ่งนี้เช้าเขาออกมานั่ง ปรากฏว่ามีคนเข้ามาซื้อเสื้อเขาหมดเกลี้ยงร้านเลย
จานดาว
อืม
จานดาวเทียมคือ
ดาวเทียมคือเขาจะส่งพิกัดมาให้อาจารย์ดู
อ๋อก็คือเข้าไปดูใน Google Map
ดูใน Google Earth แล้วอาจารย์ก็จะดูองศาแล้วก็พออาจารย์เห็นบ้านเราก็จะวิเคราะห์ได้มันอันนี้คือเซนส์อันหนึ่ง
โดยที่ไม่ต้องไปที่บ้าน อันนี้คือวิเคราะห์แบบโดยคร่าวๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งอาจารย์ก็ทำอย่างเงี้ยทั่วโลกลูกศิษย์ที่อยู่นอร์เวย์อยู่ฮอลแลนด์ก็จะส่งพิกัดมาอย่างนี้
อ๋อ แต่การที่เราไปบ้านแล้วไปรับเซนส์หรือรับพลังต่างๆอันนี้ดีกว่าหรือเปล่า
ครับ ถ้าไปที่สถานที่จริงดีกว่าครับ
ดีกว่า
ดีกว่าเขาจะได้สัมผัสพลังงานซึ่งบางบ้าน ไม่ได้พลังงานฮวงจุ้ยดี
ครับ
แต่เขามีทำ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ถูก
อือหือ
อืม
มีการ เจ้าที่เจ้าทางไม่ดีหรือมีวิญญาณอยู่ซึ่งอันเนี้ย
อ่า อันเนี้ยก็ต้องใช้เซนส์อ่ะพี่ใหญ่ใช่ไหม
อันนี้คือเซนส์
อืมอืมฮึ
อันนี้เราก็
ก็ก็ก็ต้องดูนอกจากว่าหลักฮวงจุ้ยด้วยก็ต้อง
มันก็ต้องใช้เซนส์หมดแหละ
ครับ
ใช้เซนส์ในการดูด้วย
อืม
เราก็อาจจะต้องใช้พิธีกรรมเข้ามาเป็นส่วนร่วมที่ว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้เลิกสนิทเพราะว่าบางเจอบางบ้าน
ครับ
เพราะมันต้องใช้ควบคู่
ที่ ครับ
เอ่อเคยใช้อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ได้รับมาแต่ละที่เนี่ยในการ ดูฮวงจุ้ยหรือแก้อะไรไหมฮะ
อุปกรณ์คือ
อุปกรณ์ไม่รู้ผมเห็นอุปกรณ์มาผมเลย
อ๋อที่
ต่างๆเขี้ยวขอ
อ่า
อ๋อใช้ใช้ทำน้ำมนต์
อ่า
งาช้างงอแรด
ครับ
ใช้ทำน้ำมนต์ใน
แบบ
ใช้ทำน้ำมนต์
การที่ อันนี้เดี๋ยวนะผมกำลังจะแยกระหว่างฮวงจุ้ยกับสิ่งที่อาจารย์กำลัง
อืม
ครับ
พูดเนี่ย
อืม
ครับ
คือ ฮวงจุ้ยเท่าที่ผมรู้เนี่ยมันจะแยกระหว่างฮวงจุ้ยกับศาสตร์ที่กำลังพูดถึงกันอยู่
อ่ะ ฮวงจุ้ยคือชะตาดินศาสตร์นี่คือชะตาฟ้าสิ่งที่มองไม่เห็น
อ่าฮะ อาจารย์กำลังจะบอกว่าอาจารย์ใช้สองศาสตร์เนี้ยเข้ามาด้วยกันซึ่งไม่เหมือนคนอื่น
ครับ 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 ซึ่งถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้
ถูกไหมฮะ จำเป็นต้องใช้
ถ้าเกิดไปสัมผัสบ้านแล้วฮวงจุ้ยวัดด้วยหลักการวัดด้วยร่างกายเราแล้วทุกอย่างโอเคหมด
ครับ
แต่บ้านนี้กลับมีปัญหาคือพอเข้าไปมันจะมีพลังงานที่ไม่ใช่ฮวงจุ้ยแล้ว
อือหือ
เป็นพลังงานวิญญาณมันจะให้เห็นลางๆแล้ว
อืม
อืม
เราก็ต้องใช้อีกวิธีหนึ่ง
เอานี้เข้ามา
ครับ
คือก็ ทำพิธีแล้วก็เชิญเขาไปแล้วก็ให้เจ้าของบ้านไปทำบุญให้เขา
ครับ
ไม่ใช่ว่าไล่เขาออกไปเฉยๆ
อืม
ยกตัว
ให้เขาหลุดพ้น
ยกตัวอย่างดีกว่ามันมีบ้านจำเพาะไหมอาจารย์ที่บ่งบอกว่าถ้าบ้านประเภทเนี้ยไม่ต้องไปดูหรอก
อืม
ถ้าบอกมาแค่บ้านลักษณะแบบเนี้ย
ทุบ
ผีมาแน่ผีอยู่แน่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ไม่มีครับ บ้านทุกบ้านอยู่ได้นะ เปลือกผิวโลกคือเปลือกผิวโลก
อืม
บ้านก็แค่คือการสร้างกล่องใบหนึ่งขึ้นมา
อืม
ทีนี้เราทำถูกหรือทำผิดเราก็ไปแก้ไขในสิ่งที่ผิดให้มันถูก
อืม
ผิดเรื่องฮวงจุ้ยปรับฮวงจุ้ยให้ถูกผิดเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นก็ทำสิ่งที่มองไม่เห็นก็ปรับให้ถูกอัญเชิญพลังงานของเขาออกไปซึ่งเขาอาจจะ
อืม ครับ อืม
เคลียร์
ห่วงที่ตรงนั้น
ฮะ
อ่าฮะ
เขาไม่อยากยึดติด บางคนเขามีกรรมเวรอยู่ติดอยู่ตรงนั้นแต่เราเราในทางโลกเราจะต้องไปอยู่
ไปทับแทน
ซึ่งเขาก็ใช้ชีวิตโดยปกติเขายังไม่คิดว่าเขาเสียชีวิตแล้วเขาก็เดินไปเดินมาอยู่ในนั้น
ครับ
เป็นลูปของเขา
แต่เราก็ไปอยู่
ซึ่งเราก็ไปไปเพื่อไปปลดปล่อยให้เขาบอกเออคุณหมดภพภูมิตรงนี้แล้วนะก็เชิญ
เคลียร์เขาคุยกับเขาเหรอ
ก็ก็ก็อย่างนี้เหรอ
ก็ใช้จิตแล้วก็ทำพิธีอัญเชิญ
คือคุยด้วยเหรอ
เอ่อใช้จิตก็คือนั่งสมาธิแล้วก็แผ่ให้เขา
แผลเขาแค่นี้ก็ก็หมดมีมีเคสที่แบบไม่สามารถเคลียร์เจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งที่มองไม่เห็นได้ไหมฮะ
ครับ ไม่มีนะครับตั้งแต่ทำทำได้หมด
เคลียร์ได้หมด
เคลียร์ได้หมดเลยไม่เหลือเลย
ไม่เหลือ
ทุกอย่าง
นะ ตั้งแต่ทำมาก็ไม่เคยมีปัญหา
เคยถึงขนาดแบบว่าพลิกดินเอาดินออกให้หมดแล้วใส่ดินใหม่ลงไปมีไหม
อ๋อไม่เคยครับฮวงจุ้ยไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ไม่ใช่การ
ไม่ใช่ครับไม่มีการทุบไม่มีการรื้อครับ
พลิกดิน ปรับอย่างเดียว
ปรับอย่างเดียว
อ่ะในนี้อาจารย์
มองให้หน่อยอาจารย์มีคนไหนที่ควรจะแก้บ้าง ทุกคนนี้อาสาสมัครใจมาก
อ่ะผมมาอ่ะมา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 เป็นไงครับอาจารย์
นี่คนนี้เลย
ก็ไม่มีอะไรมีแต่ว่า
ครับ
อาจจะมีพลังงานไม่ดีที่บ้านนั่นแหละ
ที่บ้าน
ครับ
เป็นรูปแบบไหนครับ
ทั้งฮวงจุ้ยแล้วก็อาจจะมีของที่ไปบูชามาไม่ถูกแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ เป็นของชนิดไหนอาจารย์ไม่บอกหรอกแต่ทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีให้คุณกลับไปเช็คเอาเองแล้วกันว่าคุณควรจะเช็คยังไง
ครับ ครับ
นะครับ
อ่ะอันนี้เรายกของที่ที่ว่าตอนแรกที่คุยกัน
อ่าทีนี้
ใช่เราก็เก็บภาพอินเสิร์ตไปแล้ว
มา ครับ
ตอนนี้คือพอดูจากลักษณะโง่เฮงและหน้าตาของพี่เจ
ครับ
หลังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าต้องนำสิ่งของทั้งหมดนะครับที่เวลาเหมือนอาจารย์เนี่ยต้องเดินทางไปอเมริกาต้องขนไปทั้งหมด
ผลผม ครับ อือฮึ
ก็เลยเอามาวางไว้อยู่ที่นี่
ครับ
จะได้หยิบถูกเพื่อจะแก้ไขให้กับคุณเจ
ครับ
ครับ
เชิญอาจารย์เลยครับ
เพราะอาจารย์บอกว่าผมมีมีมี
ทีนี้ ไม่เราเราตั้งข้อศอกอย่างนี้แล้วก็คืบนะ
ครับ
หาจุดเริ่มด้วยนิ้วโป้งเรา คุณใหญ่ทำด้วย แล้วก็กางจนนิ้วจนสุดมือ
นิ้วก้อย
นิ้วก้อยจนสุดมือ
ครับ
เอาเอาชิดตัวเลย แล้วก็คืบมาครั้งหนึ่ง
คืบมาครั้งหนึ่ง
แล้วก็คืบไปจนสุด อ่ะทีนี้หลับตาทำใหม่
หลับตา
หลับตาแล้วเริ่มใหม่แบบเมื่อกี้
สองขยักเหมือนกันใช่ไหม
อ่าอ่าคืบเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่า อ่าลืมตาดู เมื่อกี้ตรงเส้นนี้ อ่าของคุณใหญ่หดลงมา ถูกไหม
ครับ
ตอนนี้เมื่อกี้อยู่ตรงนี้
ฮะอยู่นี้ครับ
ใช่ไหมครับ อันนี้คือพลังงาน ของคุณเจ
เจครับ
จะจะยืดขึ้นมา
เกิน
เกินของคุณใหญ่จะหดลงมาแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
เพราะว่า
เพราะว่าพระ เหล่านี้มีพลังงาน ทีนี้ของคุณเจถ้ากลับไปคืบที่บ้านแล้วหดกว่าเส้นนี้อันนี้มีของที่มีวิญญาณตามไปคือ
อันนี้คือการ
ไปคือไป
เช็ค
คำนวณตัวเองเช็คตัวเอง
เช็คเช็คเอาเอง
ง่ายๆหลักการง่าย
ครับส่วนของคุณใหญ่ถ้าไปเช็คที่บ้านแล้วยืดเกินนี้ไป
ๆถ้าเกินล่ะครับ
ก็คือของเป็นไม่ดี
พลังงานดี
อืม
เพราะเมื่อกี้เราลงมาตรงนี้
อ๋อใช่
ไม่ใช่นิ้วนี้หดลงมาหรอกนิ้วนี้เรายาวขึ้น
อือหือ
นิ้วขวามือมือขวามือขวาเรายาวขึ้น